สวัสดีครับเพจ TEERED COM นะครับ ส่งงาน 2 CPU นะครับ วันนี้ส่ง ลาดกระบังนะครับกทมนะครับ ตัวนี้ 20 คอ 40 เทรด V3 นะครับ การ์ดจอ Rx 5700 XT นะครับ 8 กิกนะครับ เพ่งดูสเปคเลย CPU นะครับ Intel Xeon E5 นะครับ 2666 V3 นะครับ 20 คอ 40 เทรดนะครับ RAM 128 กิกนะครับ RAM ECC DR4 นะครับ SSD M.2 นะครับ NVMe นะครับ 500 กิกนะครับ การ์ดจอ Rx 5700 XT นะครับ 8 กิกนะครับ ชุดน้ำปิด 1 ตอน 2 ตัวนะครับ พัดลม เคสกระจกนะครับ เป็นฝากระจกนะครับ 6 พัดลมนะครับ ปรับไฟตรงนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไฟจะดับนะครับ แล้วมี นี่โหมดปิดไฟนะครับ ก็มีตัวคุมชุดน้ำนะครับ ตัวคุมไฟชุดน้ำพัดลมชุดน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ 3 ปุ่มนะครับ กดปุ่มค้างตรงกลางนะครับ กดแช่จะดับนะครับ แบบนี้นะครับ เกม PUBG Steam นะครับปาวันต้านี่ วันต้าเลย สนใจแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับเพจ TEERED COM นะครับ